สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูไก่เนาะค่ะพี่น้อง มีอยู่สามอย่างค่ะ อย่างแรกที่สิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง คือต้มยำไก่ค่ะ ใส่ใบกะเพราสดฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็ไก่ก็เป็นไก่บ้านธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง เครื่องที่หนูใส่เนาะค่ะ หนูก็จะใส่หอมแดงนำนะคะพี่น้อง ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด พริกเนาะค่ะ แล้วก็บักขามเปียกนี่ใส่แซมซื่อๆ ค่ะพี่น้อง ก็บีบบักนาวอีกค่ะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไก่พันธุ์ไก่ตู้ค่ะ สับไว้ชิ้นหนึ่งค่ะพี่น้อง ต้มพอได้ซดน้ำซดในซื่อๆ ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วอีกเมนูหนึ่งก็หนีบ่พ้นโครงไก่ค่ะพี่น้อง <laughs> โครงไก่ทอดกรอบๆ ค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือตำบักหุ่งเผ็ดๆ ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ เมนูมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะ เป็นเมนูบ่ได้เลิศหรูหรอกค่ะพี่น้อง เมนูบ้านๆ แต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้อง สำหรับหนูเนาะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูสิพามาเฮ็ดต้มยำไก่กันก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำเดือดๆ หนูก็จะใส่ตะไคร้ ใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะ ข่าค่ะ แล้วก็มะขามเปียกใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลง แต่ละคนเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง วิธีทำอาจจะบ่คือกันเนาะค่ะ ก็มักไผมักมัน ชอบสะดวกจั่งใดก็ใส่เนาะค่ะพี่น้อง ก็คือว่าอาหารไทยเฮานี่ค่ะพี่น้อง มันสามารถดัดแปลงได้ค่ะ มันบ่จำเป็นต้องเป๊ะเวอร์ทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง เฮาสามารถใส่ อยากใส่หยังก็ใส่ลงไปค่ะ โดยหอมแดงนี่หนูใส่ลงไปเพราะว่าหนูมักค่ะพี่น้อง มักแบบว่าเวลาเฮาซดตักขึ้นมากินหอมแดงหอมๆ นุ่มๆ ค่ะ ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วหนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ การเฮ็ดกับข้าวของหนูก็คือบอกไว้เกือบทุกคลิปเนาะค่ะ ว่าจะบ่ได้มีพิธีอิหยังที่มันแบบว่าเป๊ะเวอร์อะค่ะพี่น้อง ใส่ก็แล้วแต่เฮามักใส่น้อยใส่หลายใส่อิหยังต่างๆ สิค่ะพี่น้อง สิบ่แบบว่าตวงเป็นมาตรฐานตายตัวเนาะค่ะ ก็คือว่าเฮ็ดกินเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ หนูใส่บักขามเปียกลงไปหน่อยนึงนี่เพื่อให้มีความข้นน้ำสกุลขึ้นมานิดๆ ค่ะพี่น้อง กับเวลาเฮาสิกินแท้ๆ นะ หนูก็สิบีบบักนาวลงไปอีกค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวโดยบักนาว กลิ่นหอมของบักนาวค่ะพี่น้อง แซ่บเนาะค่ะ นี่ค่ะ ช้อนฟองออกไปหน่อยนึงค่ะพี่น้อง พี่น้องแต่ว่าเป็นหยังคือมักเฮ็ดใส่กระทะค่ะ เพราะว่าหนึ่งมันใหญ่ มันเติงเหลิง มันใหญ่ มันกว้างนะคะพี่น้อง พี่น้องก็จะได้แนมเห็นชัดเจนค่ะ ถ้าหนูเอาใส่หม้อไว้นะมันจะบ่เห็นนะคะพี่น้อง หนูก็เลยใส่กระทะนะคะ เอาละค่ะ สมุนไพรเริ่มเดือดเริ่มร้อนแล้ว หนูก็จะใส่ไก่ลงไป นี่ค่ะ ใบบักขามอ่อนก็มีอยู่เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าฝนมันตก มันจืด มันเข้าไปยากในป่าหญ้าที่หนูเคยถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ต้นมะขามสูงๆ ค่ะ ก็เลยบ่ได้เข้าไปเก็บค่ะพี่น้อง ก็เลยใส่บักขามเปียกกับใบกะเพราเอาค่ะ ซดฮ้อนๆ นี่แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูต้มไก่ไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้อง หนูก็สิคอยช้อนฟองออก เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ ไก่เริ่มเดือดค่ะพี่น้อง หนูก็คอยช้อนฟองออกนะคะ ฟองไก่ที่มันฟูขึ้นมานี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฟองมันนี่มันจะเอาพวกคราบเลือด คราบมัน คราบอีหยังของไก่มันขึ้นมานะคะพี่น้อง เฮาก็คอยช้อนออก ค่ะ นี่นะคะ ต้มฮ้อนๆ นะคะพี่น้อง ถ้าเป็นไก่บ้านเฮา โอ้ย คือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย หนูก็คิดอยากต้มไก่บ้าน อ๋อ ขอโทษขออภัยค่ะ มือไปโดน ต้มไก่บ้านสดฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ ช้อนฟองหมดแล้วค่ะพี่น้อง หนูก็ใส่บักพริกโดดลงไปค่ะ เพิ่มความหอม เวลากินหนูก็จะใส่พริกป่นลงไปอีกนะคะพี่น้อง ชูรสนิดหน่อย นี่ค่ะ เพิ่มความแซ่บ บ่พอเฮาก็มาปรุงเอาในถ้วยค่ะ น้ำปลา นี่แหละจ้า ช้อนฟองออกอีกค่ะ เพราะว่าฟองมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ค่ะพี่น้อง หอมหวนๆ ค่ะพี่น้อง หอมกลิ่นเครื่องเทศสมุนไพรหนู ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ค่ะพี่น้อง ทอดโครงไก่กรอบๆ ต้มยำฮ้อนๆ ซดเบิ่งค่ะพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮานี่บ่ต้องเลิศหรู ส่ำนี้ก็แซ่บค่ะ เอาละค่ะ หนูสิปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่จ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ต้มยำไก่ เดี๋ยวเฮามาตักใส่ถ้วยกินกันเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง แล้วละค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นเมนูไก่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ตำบักหุ่ง หนูตำแบบเผ็ดๆ ค่ะพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ หยุมกับผักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ รสชาติสไตล์หนูนะคะ ใส่บักหุ่งมื้อนี้ขูดเอานะคะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านงๆ ค่ะพี่น้อง บ่มีหยัง ใส่แต่บักเขือเคือกับบักนาวนะคะพี่น้อง บ่ได้มีอย่างอื่นเลยค่ะ ตำแบบบ้านๆ นะคะ ส่วนผักเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะมีผักกาดหินเนาะค่ะ แล้วก็ยอดบักยมค่ะ แล้วก็ยอดกระถิน ดอกแคแน่ค่ะ แล้วก็ยอด ยอดดอกแคนะคะพี่น้อง เอามาม้วนกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ ค่ะ และอันนี้ก็ทอดโครงไก่ค่ะพี่น้อง หนีบ่พ้นค่ะ โครงไก่ยามนี้นะคะพี่น้อง มีประโยชน์แฮงค่ะ ยามอดยามอยาก ยามข้าวมากอยากแพงเนี่ยค่ะ โครงไก่ทอดกรอบๆ เค็มๆ กินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นะคะ แล้วก็อันก็เมนูไก่ค่ะพี่น้อง ต้มยำไก่ใส่ใบกะเพราสดฮ้อนๆ ค่ะ เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งนี่ค่ะ คนฮวนๆ หนูก็โรยด้วยพริกป่นหน่อยนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็มะขามเปียกบีบบักนาวลงไปค่ะ หอมๆ ค่ะ เครื่องเทศจัดเต็มค่ะ หอมกระเทียมใส่บุบลงไปค่ะ ข่าตะไคร้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ เต็มกระติกค่ะพี่น้อง สามกระติกค่ะพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าอดค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูบ้านเฮานะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เขามาเว้านัวหัวม่วน เขามากินข้าวฮ่วมพาในกันค่ะพี่น้อง บ้านนี้บ่มีหยังค่ะ แต่งข้าวแต่งน้ำสู่กินแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะพี่น้อง สู้ไปในกันค่ะ คิดว่าสักวันหนึ่งก็ต้องเห็นผลสำเร็จเนาะค่ะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนก็อย่าท้อนะคะ ซอยกันเฮ็ดกินเฮ็ดอยากหาไป อันนี้คือสื่อสารความเป็นอยู่ของพวกหนูนะคะ การกินการอยู่การเฮ็ดอาหาร บ่ได้สอนเด้อค่ะพี่น้อง บอกตรงๆ ว่าบ่ได้เอามาสอนวิธีทำค่ะ เพราะว่าของหนูนี่บ่มีวิธีทำที่ตายโตค่ะ เฮ็ดกินซื่อๆ บ้านๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง มาค่ะ ทีนี้มากินต้มยำไก่สดฮ้อนๆ ควนฮวนๆ ในกันค่ะ